วัดพิพัฒน์มงคลจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี และพิธีสืบชะตาหลวงแบบล้านนา โดยในปีใหม่ที่จะถึงนี้ได้จัดให้มีพิธีสวดมนต์เสริมบารมี จุดเทียนชัยมหามงคล สวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ สวดมนต์ข้ามปี ทำความดีต้อนรับปีใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2565 เวลา 23 นาฬิกา ถึงวันที่ 1 มกราคม 2566 ในส่วนของวันที่ 1 มกราคม มีพิธีทำบุญตักบาตรในเวลา 7 นาฬิกา และมีพิธีสืบชะตาหลวงตามตำรับล้านนาในเวลา 9 นาฬิกา 59 นาที เพื่อความเป็นสิริมงคลของประเทศไทยและชาวไทยตลอดปี 2566 การสวดมนต์ข้ามปีถือเป็นสิริมงคลต่อการเริ่มศักราชใหม่ เป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรปลูกฝังให้กับลูกหลานให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะการสวดมนต์จะทำให้เจริญสติ ทำให้จิตเกิดสมาธิ จิตใจสงบเป็นสุข ด้วยเหตุนี้การสวดมนต์ข้ามปีจึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในวันขึ้นปีใหม่ เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดเงิน ช่วยลดอุบัติเหตุและอันตรายต่างๆ ยังถือเป็นการทำความดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกด้วย ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน